สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายที่ฮักแพงเนาะค่ะ ทุกหม่องทุกเจ ทุกมุมเนาะค่ะ คือบ่ว่าสิเป็นเนี่ยพี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนหรือว่าพี่น้องชาวไทยชาวลาวนะที่อยู่ ทุกทิศทุกทางเนาะค่ะมื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้หายคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้มีแนวแซ่บๆมายั่วน้ำลายเนาะค่ะนี่คือผักสดผักกาดดอกสดๆลวกเนาะค่ะกับต้นหอมลวกแล้วก็มีเอ่อพุงหมูนะคะนี่คือพุงหมู มีแจ่วหัวโล้นเนาะค่ะแจ่วมะกอกเนาะค่ะเอิ้นว่าแจ่วหัวโล้นแจ่วแซ่บๆเนาะค่ะค่ะเป็นเมนูบ้านๆนะคะแต่เด็ดมากเนาะค่ะผักเอกเขียวๆเนาะค่ะสดๆมาลวกจิ้มแจ่วนี่เป็นอาหารชั้นเลิศกับข้าวกับปลาบ้านไร่บ้านนาเนาะค่ะเป็นที่ลดไขมันคือกันเนาะค่ะเพราะว่าผักนี่ก็สิเฮ็ดให้บ่อ้วนเนาะกินผักหลายๆเนาะค่ะแต่แนวอ้วนคือพุงหมูเด้อค่ะพี่น้องกะสางกะสางเนาะค่ะค่ะเมนูเอ่ออาหารทะเลก็งดไว้ก่อนเนาะค่ะเอาไว้กินหลายมื้อเพราะว่ามาไกลแพงๆเนาะค่ะค่ะนี่คือเป็นตาแซ่บเนาะค่ะพี่น้องมาชิมนำกันเด้อค่ะไผอยากก็แวะมาแวะมาบ้านยายลิลลี่นะคะแนวแซ่บๆถ่าอยู่เด้อค่ะ ค่ะนี่เป็นเอ่อเสียงจริง ตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะพี่น้อง นี่คือถาดแท้นะคะถาดแท้ของ ยายลิงลีนะคะ ที่เวลากินข้าวแซ่บๆนะคะ ความจริงเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ผู้บางคนก็น้ำลายแตกนะคะ มาเด้อค่ะเด้อ มา มาช้า ย่อมไม่เหลืออะไรนะคะ <laughs> ค่ะ ไปไวก็ได้กินเด้อค่ะเด้อ ค่ะ พุงหมู เอามาแต่ไสน้อบางคนเพิ่นว่าค่ะก็รู้ว่า เอ็ดทุกวันเสาร์เนาะค่ะก็มีพ่อค้าเขามาส่งในซอยเนาะค่ะ นี่ก็มาย่างมาหมักเนาะค่ะหมักน้ำมันหอยเนาะค่ะ ใส่เกลือบ้างใส่รสดีบ้างใส่ แนวนัวๆบ้างเนาะค่ะ ก็หมักไว้จักห้านาทีสิบนาทีก็ไปย่างเนาะค่ะ ผลออกมาก็หอมหุยๆแซ่บค่ะแซ่บ ค่ะพี่น้องปองปายขอบคุณหลายๆค่ะทุกการเบิ่งการชมนะคะทุกเสียงกระดิ่ง ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะทุกกำลังใจนะคะที่มีให้คนผู้หายอยู่ ทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะ นี่คือความฮักแพงความเมตตาจากพี่จากน้องนะคะ ลิลลี่ก็ ฮักแพงพี่คือพี่น้องทุกคนคือกันเนาะค่ะ บ่แพ้กันเนาะค่ะเรื่องความฮักความแพงนี่ก็มีให้เกินร้อยคือกันเนาะค่ะสำหรับ เออมื้อนี้ ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะทุกการแวะไปแวะมาเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องป้องปายบางคนก็นานๆมาแวะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ขอให้มา เอ่อเยี่ยมยามถามข่าวมาเบิ่งมาแยงเนาะค่ะ ลิลลี่ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ สำหรับเอ่อท้ายๆนี้ก็ ขอบคุณอีกครั้งเนาะค่ะพ้อกันใหม่นะคะช่วงใหม่ สำหรับช่วงนี้ ก็ไปกับแนวแซ่บๆนะคะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ